โอ้โฮ
แล้วไปทำไมดูหน้าต่างไม่เห็นขา
มันปีน อั่น กระสอบข้าว เข้ามาดีๆลูกมันจะตก
ลงมา มาด้วย เร็ว
<chuckles> ลูก แต่มันคือ คือไผวะ ลูกไผวะ ลูกใครอะ ทำไมดื้อจัง เออ ลงมาเร็ว ไหนดูขาหน่อยหายหรือยัง ดื้อได้แล้วเหรอ ดื้อได้หรือยัง ปีนหน้าปีนหลังอยู่ จักหน่อยก็สิปีนหน้าต่างลง เข้ามาในห้องพู้นเดะ
อ้าวอ้าวหนีอีกแล้ว
<chuckles> คันบ่อยากคุยมันก็แล่นหนี <chuckles> เบิดมื้อนั่นแหล้ว โทรไปมันก็กดวาง กดวาง กด กด เออ มันก็กดวาง โอ้ เขาไปปั่นจักรยานอีก โอ๊ย มันมืดแล้วเดะลูกเอ๊ย เดี๋ยวก็เจ็บขาอีก
โทรศัพท์ยายไปไหนเอามา
มันเอาโทรศัพท์ไปถิ้มไส บ่แม่นอยู่ข้างกระสอบข้าวพู้นแหล้ว
อืม จะเอาโทรศัพท์มาดูสิ โอ้ย
โทรศัพท์มาให้ยายดูการ์ตูน
หนูมันคาบไปแล้ว หนูมันคาบไปแล้ว หอม หนูคาบฉับไปแล้วไปเอามา
เอาให้มันเบิ่งเครื่องไหนล่ะ
เร็วเร็ว เครื่องหน่อย
อืม
จะเอาศัพท์มาหนูจะคาบไปแล้วน่ะ โทรศัพท์ไปวางไหนไปเอามาอยู่นู่นข้างกระสอบนู่นไปเอาโทรศัพท์มาหนูจะคาบหนีแล้วเร็ว เร็วเร็วเร็วอีโบจะคาบไปเร็วเร็วไปเอามา ไปเอามา ไม่ได้เอาโทรศัพท์
หอมไปเรียก หอมไปเรียก
อืม
ไปหาอีก
ไปแล้ว
อ้าว
เอามาวางนี่โทรศัพท์มาวางนี่
ไหนดูขา โอ้ ไหนขาหายยัง ไหน เปิด ตู้เย็นกินหยังน้อบัดนี้
โอ้มัน
โอ้ อ้าว
น้ำอยู่ข้างล่างนั่นแหละขวดน้ำน่ะ
ปิดเสียง
ไม่อันนั้นขวดน้ำยาย
หิวน้ำบ่
อีปลายใส่มัน
โอ้ โอ้ย คือสิใส่ได้ญ้อนแท้ เอาน้ำให้เอื้อยกินบ่ โอ้ เอื้อยก็ขี้คร้าน
ขวดเล็กๆขวดใหญ่
โอ๊ย เอาขวดใหญ่เถอะลูก โอ้ <chuckles> แม่ปิดเสียงโทรศัพท์แหน่ โอ้ คือใช้ได้ญ้อนแท้ บอกให้เอาน้ำก็เอาน้ำ
แม่ฮู้บ่มันแล่นมาเอาเองเดะ
พอแล้ว
น้ำ
น้ำ
โอ้ ของมักมันเนาะ อ้าว ปั่นจักรยานล่ะ 2 ทุ่มปั่นจักรยานอยู่ลูกผู้ใดวะ <chuckles> ปั่นอยู่เบิดมื้อ
ไปห้องมึงแหละ มึงจะไปลุยหยังน่ะ
มันสิไปลุยอย่างเดียวเครื่องสำอาง <chuckles> เครื่องสำอางเอื้อยมัน
ลุยแม่งทนแต่สิซื้อ
โอ๊ย เอาใส่ถุงน่ะ เวลาไปโรงเรียนก็เอาไปแขวนไว้เทิงเหล็ก เหล็ก อั่น ใกล้ใกล้ปลั๊กไฟข้างนอกน่ะ เอาไปแขวนไว้สูงสูงน่ะ ถ้าบ่มีไผเอาลงมามันก็เล่นบ่ได้เดะเครื่องสำอาง
ไปแล้วคือกระเป๋ากูก็ห้อยไว้ซั่นแหละ
เออ เอาไว้กับกระเป๋าแม่ที่ห้อยหม้องเหล็กตะขอตัวเอสน่ะ
อืม
นั่นแหละเอาไปแขวนไว้หั้น
มันดื้อขี้คร้าน บาดนี้ก็ลากไปได้บาดนี้
บอกมัน <chuckles>
ลากอันนั้นไปแล้วไปงืนง่อยได้บาดนี้
โอ้ มันสิสูงปานนั้นบ่ อั่น สไลเดอร์มันนั่นบ่
เออลากไปแล้วก็ไปยืนเอื้อมเด้บัดนี้อ่ะเต้นส่ายตูดให้เขาดูหน่อย
<chuckles> อะ ส่ายตูด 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 โอ๊ย
มาเต้นตรงนี้สิพ่อจ๋าไม่เห็นน่ะ
เฮ้ย เขินบ่
อ้าว มาเต้นส่ายตูดแม่แม่แม่
เออ ๆ ๆ เซาเป็นหวัดแล้วบ่
ครับ ครับ ครับ
เขาจะเต้น
ไหน ไหนเต้นให้พ่อจ๋าดูซิ
เขาจะเต้นส่ายตูดให้พ่อเขาดู
เออเออ เออ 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 <chuckles> ส่ายตูดเหรอ
<chuckles> หอมหน่อย <chuckles> เขาเต้นหมูเด้งบ่
อาเก่งจังเลยเต้นหมูเด้งเหรอ
เออ เต้นหมูเด้งน่ะเบิ่งติล่ะ
เออหมูเด้งหมูเด้งเอาหมูเด้ง
<chuckles> แต่มันเต้นคือพ่อมันเนาะ
<chuckles>
พ่อกับลูกเต้นคือกันเลย เออเอา
เอาหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งอ่ะหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
<chuckles> อือ เห็นคลิปพ่อมันแต่งตัวแล้วบ่ เอาให้มันเบิ่งดูมันสิจำได้บ่ <chuckles>
อืม โดดมันจะอ้วกแตก
ฮะ
อย่าโดดมันจะอ้วกแตกบ่ได้หอมให้ได้เบิ่ง
ว่า
เออ
เออ มันสิจำได้บ่ มันสิว่า
แล้วคือเจ้าเบิ่ง
<chuckles> กีฬาสี
เขาจับไม่ดี